ป๊าดเห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดหนังไก่ นี่ทุกคน เดินสวนสนามกันกับคนเก็บเห็ดป๊าด หลายคัก คนน่ะหลายบ่แม่นเห็ดหลาย มันขึ้นเป็นทางเลยเด้ทุกคน เก็บกองไว้ก่อนเด้อ เป็นเห็ดที่บอบบางมาก นี่นี่นี่มันไปนู่นเห็นบ่น่ะ ไปนู่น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  กองไว้ก่อน ดูดอกใหญ่ ป๊าด เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่ ลงมา นี่ทุกคน ล้างล้าง ล้าง งามค่ะ งามเหลือ หักหมดแล้วแบบนี้ มันมันเปาะอะค่ะ มันเปาะ มันหักง่าย ดอกใหญ่ครับ เสียงฝนปล่อยปะรปะ แล้วก็หยุดแล้วก็ตกฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย ใจยากอีหลี เสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามาเดะ มันเยอะมากเลยนะคะทุกคนเห็ดอันนี้ มันขึ้นเป็นแถวเลยอะ เห็ดหนังไก่นี่มันจะเป็น ขนๆคล้ายๆขนๆนะพี่น้อง เขาว่าเอาไปผัดกะเพราแซ่บว่าซั่น อืม เก็บเห็ดอันไหนเห็ดไม่รู้ก็ไม่เก็บเด้อจ้ะอันนี้เขากินกันนะจ๊ะ มันกินได้นะจ๊ะ อันไหนเราไม่รู้จักก็ไม่ต้องไปเก็บ กินแต่เห็ดที่เคยกินน่ะนะ ขาวจั๊วะ